อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานยนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลังร้านนะคะ พามาดูสินค้าใหม่ของเราเลยนะคะ คันนี้เป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้า สี่สิบเจ็ด แรงม้านะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะคะ คันนี้
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบ
รถจดทะเบียนใช้ปี
กล่อมลำเนา
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ผักเม็ก
นะคะ
ผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีคีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา
ชั่วโมงใช้งานก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยชั่วโมงนะคะ
มีของกินฝนแล้งแห่งแผ่นดินห้วยบึงนองแห่งเหือดหายมาเด้อมาเค็ดนามาเด้อ โอ้ โอ้ โอ้นอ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 โอ้ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีคีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแล้งแห่งแผ่นดินห้วยบึงนองแห่งเหือดหายมาเด้อมาเค็ดนามาเด้อ มวนเอ้ย โอ้ โอ้นอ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 โอ้ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีคีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแล้งแห่งแผ่นดินห้วยบึงนองแห่งเหือดหายมาเด้อมาเค็ดนามาเด้อ วนเออ โอ้ โอ้นอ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 โอ้ ละนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอีคีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาแค่นา มาเด้อ
สำหรับลูกค้าที่หารถใช้งานอยู่นะคะ ในราคาที่ประหยัดงบนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถมือสองลองขับได้นะคะ ในสภาพเดิมๆนะคะ ในราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถูกจนเหลือเชื่อนะคะ คันนี้นะคะ รถจดทะเบียนใช้ปี ห้าแปด นะคะ ลูกค้าที่หารถใช้งานนะคะ หรือว่ารีบใช้งานนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เข้ามาชมสินค้าจริงได้ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ เข้ามาลองขับได้เลยนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อสอบถามกับเซลล์ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ คันนี้ขายเป็นเงินสดในราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ มีบริการจัดส่งถึงบ้านเลยนะคะ สนใจให้รีบโทรอยากได้ให้รีบจองนะคะ อยากเป็นเจ้าของอยากเข้ามาทดลองขับก็ได้เลยนะคะ ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ เชิญนะคะ
โอ้นอโอ้ ละนอ